จุดเลยครับ ชุมชนนนทาสหมู่สิบสองครับขึ้นไป นำกันแต่เช้าเลยนะครับ มันเป็นบุญเลี้ยงอีปู ระบบก็ระบบจอดทำงานครับการวางหางเริ่ม โอ้มันบอกเป็นแต่คำเดียวละบันหางดี อากาศฟ้าหลังฝนเด้อพี่น้องระมัดระวังเอานะครับกันสี่สี่สิบห้าสิบนี่บ่มมมือนะครับ เตรียมยังเตรียมตัวกด เอ ที เอ็ม มาเลยนะครับ ไปหาตู้ เอ ที เอ็ม เลย ป่วยควนออกมาหางกันยังอยู่ท่าเก่านะครับ มามันสิเบากับเผาลงไป จำนวยหางเครื่องออกมาเต้นเนาะ ช่วงนี้เรียกน้ำใจซื้อๆ หมุนเบาๆครับคอยโยกคอยลดระดับเบาๆ มีควันติดบางๆ สำหรับก็ยังคงเป็นของว่านะครับจะเป็นท่าเก่าท่าเดิมครับ คอยโยกคอยลดระดับ พยายามเช็คตาเป่าด้วยลูกเด้อเพราะว่ามันต้องยังหาช่อง ลดระดับลงมาครับ ก็กันเยี่ยมเพิ่งตาเป่าไปเห็นแล้วก็ย่างหาช่องไปเลย บอกเลยจะมาตาเพิ่นเดียวนะครับบอกมีตำแหน่งอาศัยนะครับ มันก็มีควันติดบางๆอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็เหลื่อมมันเนียมยาก
<laughs>
แต่ว่าน้ำกล้องเห็นตำเตียงนะครับ เอายาวเลยมาลำยาวยาวยาว เคลื่อนตัวลดระดับลงมาครับความเบาก็ถือว่าเบาได้นะครับ ยังอยู่ท่าเก่าอยู่ ฟ้าหลังฝนนะครับอากาศเหนียวเลยพี่น้องอุ้มหางมันค่อยได้ดีมากๆ มันจะเข้ามาป่าขาวๆนวลๆนั่นเปียก เข้ามาแล้วกลุ่มใหญ่ๆนั่นละ
อืม
เคลื่อนตัวลดระดับลงมานะครับ เรดาร์น้อยช่วงนี้พอทำงานนะครับเพราะว่ามันเหลื่อม อ่ะเดี๋ยวเราก็สีตาเป้าแล้วก็ย่างหาช่องไว้เด้อลูกเด้อเอาช่องที่อยู่ที่สุดให้เพื่อน หล่นแล้วจะปล่อยยันได้แล้วนะครับมืออื่นก็คือสิได้แยกย้ายกันนะครับออกสองชุดนะครับ ผมกับเพชรน้อยก็จะเดินทางไปโคราชนะครับ ที่ฝ่าดำๆนะครับอยู่ที่ฝ่าดำๆ โยกตัวลดระดับลงมาแล้วก็มีก้อนขาวแจ้งๆนะครับหัวสุกๆนั่นพี่น้อง เคลื่อนเบาๆโยกเบาๆยังเบาต่อไปครับ ก็มาน้ำมันขาวนั่นแหละพี่น้อง เนี่ยนอนของเพิ่นนะครับ ต่อหลังฝาเซ้ยเลยนะ ออกไปหลังฝาแล้ว ลอดออกมานั่นต้องหัวฝาขาวๆนะลูก เอาถนัดป่ะพี่ โยกโตลดระดับลงมาครับ เอาปล่อยมาช่องพี่ก็ได้พี่ปล่อยมาช่องพี่ก็ได้ลูก เพื่อสมเพื่อได้ก็ได้ดอก อ่ะพี่น้อยก็ถนัดอยู่นะครับช่องพี่น้อยก็อยู่อยู่ ปล่อยพี่น้อยเลยนะครับ โยกโตลดระดับลงมาเรื่อยๆ สองร้อยเจ็ดสิบก็ผ่าน โอ้กว่าคือเฮ็ดแต่เศร้าเลยเนาะมันสิเฮ็ดแต่เจ้าของยามได้แนวนี้ แปดสิบก็ผ่านแล้วนะครับ มันไปจุดที่สนามคือราคาเจ็ดสิบแปดสิบปัจจุบันจะขวางคือสี่สิบห้าสิบมันแนวใดเลย โอ้มันจะกลายคนตัวเนาะ ตามลงมา เจ็ด สองร้อยเก้าสิบพอดีครับ
สองร้อยเก้าสิบครับ
โอ้ จูดน้ำในเรื่องกับสี่สิบห้าสิบทุกมัดมือ